อง
ขอบคุณค่ะ
วุฒิชัยวงศ์สามาสวัสดีพี่น้องครับ ออกเดินตามฝันจากบุญทริกทินเมืองอุบล ผู้บ่าวหมอลำคนจนชื่อวุฒิชัยจำได้บ่นอ แฟนยังจำมันหรือว่าลืมกันละนอแม่พ่อฝากแฟนช่วยเชียร์ให้ดังได้บ่ ส่งเสียงบอนคอ แฟนๆเอออย่าลืม ละนาย หัวใจ ยังปลาปลื้ม บอกเคยลืม พระคุณทาน ถือว่าไกลเกินฝัน หากแฟนยังซอยอยู่ โอ้ยสู้ไหว บ่นายแนง ละย้อนความจน จากน้องแสงคือบ้านบ้าน สถานก็แต่ข้าวเดิม ปากแฟนแฟน ซอยส่งเสริมวุฒิชัย เนี่ยเด้อ ท่าน สวัสดีพี่น้องครับ ขอฝากผลงานฝากลูกหลานหมอลำคนจน หนุ่มเมืองอุบลสู่ดินร้อนมาตามความฝัน ชื่อวุฒิชัยวงสามารถฝากไว้ในวงการ ช่วยเชียร์ให้ผมดังนานนานฝากผลงานด้วยใจซื่อตรง กราบลงตรงศาลหลักเมืองพ่อผ่านผู้วงลือเลืองแห่งเมืองตาลสุม ช่วยเมตตาลูกทีขอบารมีพ่อจงหนุนส่ง วุฒิชัยจะไม่ลืมลงฝากหนุ่มบ้านดงจงช่วยเป็นแรงใจ แฟนนาไตพระส่งแรงใจให้พ่อได้ไปต่อแฟนนาไตพระส่งแรงใจให้พ่อได้ไปต่อเมื่อนี่นอพุทธิชัยมาอ่อนก็มาทันลำแยงขอให้แจ้งก่อทางยานนะปันป่าเป็นแฟนแต่ดันอย่ามีไม่มังได้ห่างไงทางปันปันเปลี่ยนได้ห่างเออทางปันปันเป็นให้แว่นน้ำไปจังไปลำบังในเด้ออย่าให้เก้อให้เก้อมีซื้อมีเสียงปากทะเมียงมาหาความใจแฟนทาน หลักดัน ฮักแพงเหมือนเดิมขอแรงใจเสริมจะได้คลอนแคลน จากเมืองดอกบัวมาขอฝากตัวฝากใจกับแฟนวุฒิชัยมาขอคะแนนให้มันให้แก่นด้วยพลังศรัทธา เมตตาชื่อนี้โดนๆก็ให้ทุกคนจะได้ลืมลา ฝากเป็นบทกลอนเพื่อมาบ้านขอความเมตตา ช่วยเชียร์ให้ผมดังก้องฟ้าให้ได้ฉายาลำสิงเสียงเรไร ขอรับใส่แฟนหญิงสายไม้มังทั้งยางขอรับใส่แฟนหญิงสายไม้มังทั้งยางย้ำทั้งแฟนน้ำไปจากยังไงให้ถิ่มไปป่าวัดลุงบ้านท้าผู้ใจบุญโปรดกรุณบริชัยฝากแฟนเชียร์อยู่ ให้แฟนแฟน เด้อเชียร์อยู่ เด้อแฟนเด้อ ลูกสนามวุฒิชัยวงศ์สามารถครับ ลูกเสียใจชัยวงศ์สามารถสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบอร์สุขุสุคนพี่น้องบ้านดอนชีเบิร์นสวัสดีทีมงานทีมงานผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมีมีคนสวย นี่แล้วเนี่ยทีมงานผู้ใหญ่บ้านได้นี่ สวดสวดดังๆเลยครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนบยานผัวแน่เลย ขอบคุณดังวันนำใจขอบคุณเสียงปรบมือเด็กครับขอบคุณรอยยิ้มหวานๆจากปีจากน้องเบอร์สุขุสุคนครับผมวุฒิชัยวงศ์สามารถครับนมหมอลำจากบ้านเชียงแก้วตำบลจิกเทิงอำเภอตันสุมอุบลราชธานีได้ครับสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเด็กครับเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าคุณพ่อคุณแม่ลุงป้านาอาเบิร์สุขุสุคนเด็กครับที่มาร่วมกันร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้เป็นงานเปิดป้ายเปิดเวทีใหม่สำนักงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่คือ อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มินิ สิบสี่ นะครับ พี่น้องที่มาร่วมกันร่วมงานเพราะว่าอันบุญนี้เป็นงานอีหยังวาสันบางคนกสิว่าบ่ฮู้เออวันนี้นะครับเป็นงานถือว่าเป็นงานบุญเนาะบุญเปิดป้ายนะครับบุญ ของทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับเมื่อนี้ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ครับนี่คือเวทีใหม่นะครับมาฝากสื่อฝากเสียงนะครับมาฝากสื่อเสียงเรื่องน้ำกับพี่กับน้องนะครับพี่น้องบ้านดอนชีเวิร์น ครับพี่น้อง ตำบลขั้นไรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาฝากเนื้อฝากตัวผมวุฒิชัยวงศ์สามารถครับ นี่นะพูดน้อยละ เออน้อยไอ้โตดอกคนนั่น